หมวกฮิตช่วงนี้ก็ต้อง 4 รุ่นนี้เลย รุ่นแรกก็ต้อง Stussy New Era Trucker Cap เลยครับ มีมาด้วยกันทั้ง 2 สี สีแดง Scarlet หรือว่าสีน้ำเงิน Bright Royal มาในทรง Trucker Cap ใส่สบายมาก แถมยังปักด้วยโลโก้ฟอนต์ Stussy สุดคลาสสิก feel แบบวินเทจนิดๆ street หน่อยๆ ใครแต่งแนว city boy ต้องมีเลยครับ ใบที่ 2 humanmade Exclusive Store Cap มีทั้งสี Black และก็สี White เพิ่งเปิดตัวมาแต่คือโซเอาไวมากๆ รุ่นนี้คือหายากสุดๆ เพราะขายแค่ใน Official Store เท่านั้น สีขาวดำสุดมินิมอล ตัดด้วยโลโก้หัวใจของแต่ละสาขา เหมาะกับแนว Everyday Look เลยครับ ใบที่ 3 ก็ต้องนี่เลย arcteryx Bird Cap สาย streetwear หรือว่าสายวิ่งต้องโดนแล้ว เพราะผ้าเขาใส่สบายมาก เป็นโลโก้ arcteryx สีทอง บอกเลยว่าโคตรโดนอะรุ่นนี้ผ้าเขาจะนิ่มใส่วิ่ง trail ได้ หรือว่าจะเป็นวิ่ง city run ก็คือได้หมด และใบที่ 4 Physical Department X Honda หมวกที่ชอบที่สุดในตอนนี้ ดีไซน์คือเท่ระเบิด สามารถเปลี่ยนลุคธรรมดา ให้ดูมี taste ได้ทันที ตัวโลโก้บนหมวกปักออกแบบมันได้เท่มากๆ ใครไม่อยากซ้ำกับใครก็แนะนำใบนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหมวกทั้ง 4 แบบ แต่ละใบคือโคตรมี character เลยครับ หากใครสนใจใบไหนก็สามารถมาช็อปกันได้ที่ ZICO BKK เลย